เจาะลึก Asics Sonicblast ภายใน 3 นาที เริ่มสำหรับเจ้าตัวนี้นะ จะเป็นรองเท้าสายซ้อมทำความเร็วรุ่นใหม่จากค่าย ASICS นะครับผมซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะว้าวในระดับหนึ่งเลยนะฮะตัวนี้มาพร้อมโฟมใหม่นะครับผมชื่อว่า FlyteFoam Turbo Square นะฮะเป็นโฟมที่ให้ในเรื่องของแรงส่งตัวเนี่ยที่มันสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็ยังมีการเสริมใช้โฟมเดิมอยู่นะอย่าง FlyteFoam Blast Max นะฮะที่ช่วยในเรื่องของการซับแรงกระแทกอยู่ทางด้านล่างตัวนี้แล้วก็มีการเสริมแผ่นขึ้นมาอันนี้เรียกได้ว่าว้าวจริงนี่นะครับพี่เป็นแผ่น Astroplate ซึ่งเป็นแบบไนลอนนะเป็นรุ่นแรกของ ASICS ที่เอาเข้ามาใช้นะครับผมผ้า upper ตัวนี้เป็น Engineer Made แบบบางนะครับผมส่วนอื่นๆใช่ไหมน้ำหนักตัวนี้เนี่ย256 กรัมนะครับผม Offset อยู่ที่ 46 ด้านหน้า 38 drop 8นะฮะถ้าดูจากลักษณะก็จะเห็นว่าค่อนข้างหนาแต่ถ้าไปดูจากน้ำหนักที่ผมบอกเมื่อกี้ 256 กรัมถือว่าค่อนข้างที่จะเบา แล้วถ้าหลายคนสงสัยนะว่าสำหรับตอนนี้ในซีรีส์ของ Blast ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดกี่รุ่นนะฮะณปัจจุบันตอนนี้นะมีทั้งหมดเนี่ย5รุ่นด้วยกันรวมเจ้าตัว Sonic Blast ไปแล้วด้วยก็จะมี Dyna Blast Nova Blast 5 Sonic Blast Super Blast 2 แล้วก็ Mega Blast ตัวใหม่เหมือนกันนะครับผมซึ่งการใช้งานแต่ละรุ่นจะค่อนข้างต่างกัน ASICS เลยออกเป็นรุ่นตัวนี้มาอย่าง Sonic Blast ที่เป็น Super Trainer คล้ายๆกันกับตัวของ Super Blast แต่มีการเสริมแผ่นเข้ามาใช้ทำให้ในเรื่องของการซ้อมเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในระยะทางกลางและระยะทางไกลซึ่งมีการเสริมแผ่นเข้ามาช่วยในเรื่องของความมั่นคงแล้วก็เรื่องแรงส่งตัวด้วยแต่ถ้าว่าเหมาะสุดๆเลยเนี่ยต้องเป็น tempo อันนี้จะเหมาะเลยจริงๆเป็น tempo ไม่ว่าจะเป็นระยะกลางระยะไกลอันนี้สามารถใช้ได้แบบ perfect มากๆในกรณีของมือใหม่สามารถใช้ได้ถือว่าเป็น super trainer ที่มีลักษณะค่อนข้างมั่นคงนะครับผมส่วน pace ความเร็วสามารถวิ่งได้ทุก pace แต่ pace ที่เหมาะสมเนี่ยสำหรับผมเท่าที่ลอง test นะขอเป็น 7 ลงไปนิดนึงซึ่ง 7 ลงไปเนี่ยเขาจะสามารถรีด performance รองเท้าออกมาได้มากกว่าถ้าให้สรุปแล้วกันนะตัวนี้เนี่ยก็คือรองเท้าซ้อมทำความเร็วแบบ super trainer ที่ให้ทั้งในเรื่องของแรงส่งตัวกำลังดีมีแผ่นเข้ามาเสริมแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้หลากหลายมากกว่านะครับผมก็คือใส่แบบทั้ง Daily ได้ Tempo ได้ Long Run ได้ใช้งานได้หลากหลาย character ไม่ได้เป็นรองเท้าที่นุ่มสบายนะครับลักษณะค่อนข้างแน่นแต่ไม่ถึงกับกระด้างต้องบอกอย่างนี้ไม่ถึงกับกระด้างถ้าให้เลือกเป็นสัก1ตัวนะครับหรือว่า1คู่คู่เดียวจบเนี่ยตัวนี้ยังถือว่าคุ้มค่าแน่นอนเป็นไงใช้เวลาแค่นี้เองนะครับในการรีวิวสำหรับรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป ลุย